สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้แมวเหมียวสิพาพี่พาน้องมาซิม มาชิมชีสแบบหลายๆอย่างกันนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เป็นชมนะคะ เขาบอกว่าชมว่าซั่นอันนี้ก็สิเป็นอีกมิโมเรเต้พูนแล้ว อันนี้เป็นพอนชิป อันนี้ก็สิเป็นซอสสำหรับกินกับชีสคล้ายๆกับซอสมะเขือเทศบ่ อันนี้ก็สิเป็นเส้นนะคะนี่หลายๆแบบ แต่อันนี้กินมาก่อนเลยเป็นกินโรตติ้งจากแกะจากชิปนะจ๊ะพี่น้อง มาซิมกันเบิงเออจากแพะบ่เออแพะเนาะมันมีข้างแพะเนาะเออเอามาซิมกันพี่น้อง แต่อันนี้นี่กินกินแพะนี่ ฉันบ่ถนัดปานใดมามาจวดเขาเขาให้มาซิมรสชาติค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไว้สุดท้ายเนาะอันนี้บอกว่ากินมันแห้ง มาลองอันสี
แกะเลยสิ
มาลองซิมอันนี้เป็นจากเนื้อเอ้ยจากงัวจ้ะพี่น้อง กินทั่วไปแหละซิมเบิ่งอันนี้เขาให้มาชิมรสชาติเด้เออพ่อบ้านบอกว่าให้กินกับแฟนมาสั่นชิมไหมชิมไหมอืมอันนี้ได้ อันนี้เหมือนทั่วไป
ให้ป๊าชิมหน่อยนะ
อืมอันนี้เหมือนทั่วไปแซ่บอยู่ อันนี้มิโมเรเต้ <laughs> หาแนวดื่มเนาะมันต้องมันต้องมีแนวล้างปากเนาะมันกินเนาะ
วาย
อันต่อไปก็สิเป็นจากนมวัวเหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นพอนโอ้ อันนี้กินแห้ง กินแห้งจากตัวนี้ สีส้มนี่กินแห้งกว่าล่าเขากิน อันนี้เขามาให้ซิมนะจ๊ะ บางคนก็เพื่อมาซิมรสชาติหลายๆยี่ห้ออืม อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้โอเคอยู่
แฟนบรีจะเป็นแบบเนี้ย
อืม อร่อย อร่อย
คล้ายๆบรีเนี่ย
อ่ะ อันนี้อร่อย
อืม
เนี่ย อันนี้อร่อย อืม แม่เป็นคนบอกกินชีสเด้อมาลองอันต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเซนส์
เส้นอะไรอีก
โอ้อันนี้ก็กินแห้ง เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งเอาพ่ออย่ามึงไป ชิมดู เอามาซิม เป็นนิ่มๆแต่ชิมไม่เหมือกขาวๆ
เปรี้ยว
อืม อันนี้
อยู่ในเม็กอะ ของอะไรอะ
อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันแห่งมีกลิ่นแห้งกว่าป้าป้าเสียงน้ำแล้วก็มันสิออกรสชาติเปรี้ยวแน่อืม
หมด
อืม แต่แต่บ่ค่อยแซ่บปานใด โอ้ยชิปนี่ ชิปบ่กล้ากินเลย ไอตัวชิปนี่ อู้เป็นยาง อ๋อ อันนี้ขอโบกมือลาได้ไหมอ่ะ ขออนุญาตไม่กินนะ
กิน
บ่
กิน
ชิปเอาไว้ก่อน
อ้าวไม่งั้นจะซื้อมาทำไมกิน
เดี๋ยวแม่สิคิมอันนี้
กิน
อันนี้ อันนี้นะ อันนี้คืออีกอันนึงเขาเรียกว่า แชน เชนแชนบ่ อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะอันซีสมสมส้มชมหรืออะไรนี่แหละเออ เพื่อนอลิซาเพื่อนบ้านมา มาซิมอันนี้ไป อันนี้ก็สิเป็นแบบนิ่มๆ โอ้ แต่ละอันกินแห้งมากเลย ดูนะ
Liska?
ป้ามันไม่ใช่คือ
Nee, Julia vraagt of je buiten komt spelen.
โอ้ ไม่เอา
Huh? Julia vraagt of je graag buiten komt spelen.
บ่ผ่าน
Ja? Wil je gaan spelen? Heb je tandje al gepoetst? Huh?
อ่า อันนี้บ่ผ่านพี่น้องบ่มัก
Moet eerst een tandenpoets doen, hè?
ขึ้นหน้าแม่เลย ขอ ขอโบกมือล่าอันที่เป็น
มีมีไม่กินอ่ะ
แพะ
อ๋อ
มันกินแห้งป๊าป๊าไม่มีกลืนไม่ได้
มันไม่กินก็ลองกิน
อืม
ทำไมไม่ลองกิน
หนูลองชิมแต่ละอัน อันนี้อร่อยกับอัน อันนี้กับอันนี้อร่อย
คืออะไรชีส
เออ ชิมนิดนึงอย่างละนิดละหน่อย เอาไหม แม่บ่กล้ากินอันนี้
อืม
ทำไม
แม่ขนลุก
โอ้ยมีก็น่าจะลองถ้าหากว่าอยากทำคลิปอาหารมีก็ควรจะเปิดใจแล้วก็ลองทำให้มีอยากทำ
ขนลุก
หนู
คลิปอาหาร
เอาแม่
ห้ามไปเล่นตรงนู้นถ้าหนูไม่แปรงฟันนะได้ยินไหม
แม่ลองนิดนึง ลองชิมนิดนึง
เอาให้มันเข้าปากก่อน
อะไร ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่เอาส้มมันออก
อ๋อ บอบอขอลอง เอาแค่นี้ละพี่น้อง ฉันบ่ไหว
มันเกี่ยวกับไอเชือกฟันของหนูไหม
แค่นี้ละ